เนี่ยทำความดีด้วยพี่หมิงเอาไปให้น้องด้วย
เย้
เร็วหนึ่งอัน
เอาสีไหนให้น้อง
ทำความดี
มิงมิงมาแล้วจ้า
อุ้ยแม่ทำไมผีเสื้อเต็มไปหมดเลยอ่ะทางนั้นน่ะ สวยมากเลยอ่ะแม่
มีอะไรเหรอป๊า
จริง พี่หมิง
ผีเสื้อสิลูกผีเสื้อเต็มไปหมดเลยอ่ะอยู่ตรงนั้นน่ะสวยมากเลยพี่หมิงเห็นหรือเปล่า
ตรงอินเดียแดงนั่นเหรอป๊า
นี่ไงตรงนี้ไงใกล้ๆเราเนี่ยแม่ไม่เห็นเหรอ
อ๋อเออใช่จริงๆด้วยพี่หมิงทำไมอะทำไมผีเสื้อมันเต็มไปหมดเลยอะมันมามันมาทำอะไรหรือมันมา
มามาครับดัง
มาทำรัง
มาทำรัง
อุ้ยผีเสื้อเขากินน้ำหวานไม่ใช่เหรอป๊า
ใช่ป้าว่าเขาน่าจะมาตอมน้ำหวานนะหรือมาเก็บน้ำหวานเอาไปไว้ให้ลูกเขากินหรือเปล่า
อ๋อ
จริงเหรอป๊า
ใช่
พึ่งนั่นแหละจะเก็บเกสร
นี่ นู่นไงป๊า
เหรอ
เห็นไหมตรงตรงดอกไม้อะ ดอกไม้นั้นก็มีเหมือนกัน
ไหนเราไปดูกันสิ
นี่ไง
นะ
เดี๋ยวเราตามไปดูกันสิ
เค
ดอกไม้ไหน
นี่ไงลูก
วิเต็มไปหมดเลยอ่ะดูสิ เขาบินตามไปด้วยนะพี่หมิง
เฮ้ยพี่หมิงดูสิเต็มไปหมดเลย
ทำไมผีเสื้อเขาเยอะจังเลยวันเนี้ยหรือว่าเขาอาจ่จะเจออะไรสักอย่างหรือพาเราไปเจออะไรสักอย่างก็ได้มั้ง
ใช แต่ที่แน่ๆพี่หมิงเราลองตามผีเสื้อไปไหมลูกว่าตอนเนี้ยผีเสื้อนี่เข้าไปตรงไหนเราเดินตามเข้าไปดีกว่าไป
เต็มไปหมดเลยอ่ะมีแต่ผีเสื้อ
แต่ พี่หมิงแต่แม่ว่านู่นน่ะเขาไปหยุดอยู่ตรงต้นนู้นน่ะเห็นไหม
ไหนอะแม่ไหนไหน
ต้นสุดท้ายเลย
ต้นสุดท้ายตรงนั้น
ใช่ นู่น
ใครไปถึงก่อนคนนั้นชนะนะแม่
โอ้ยเหนื่อยจังเลยอะไม่รู้จะพากันวิ่งไปทำไมอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
เฮ้ย
ฮะ อะไรอะลูก
ลูกอมใครอ่ะ
ผาผีเสื้อมาหยุดอยู่ตรงต้นนี้แหละผีเสื้ออยู่ตรงต้นนี้
เหรอแม่อุ้ย
ใช่
อุ้ยไม่น่าล่ะอุ้ย
แต่
มันมีลูกอมนี่
เฮ้ยสง
เขาน่าจะได้กลิ่นลูกอมป้าว่า
ไม่ใช่สงเขาสงสัยเขาจะเตรียมให้เรามั้ง
อุ้ยผีเสื้อนะเตรียมให้เรา
ใช่
ไม่ใช่หรอกป้าว่าแต่เขาน่าจะได้กลิ่นที่มันหอมๆอ่ะ เขาเลยบินมาตอมใช่นี่เต็มเลยนี่ดูสิ
เขา เราต้องแอบเอาออกมากิน
ใช่
จริงเหรอพี่หมิงแต่ว่า
อันเดี๋ยวแม่เอาให้ดีกว่า
ต้องให้แม่หยิบให้นะเพราะว่าต้นนี้เขามีหนามด้วยรู้หรือเปล่า
อุ้ยทำไมลูกอมมันไม้ใหญ่จังเลยอ่ะป๊า
ไปเราไปกัน
อืม
ลูกอมใหญ่มากเลย
โอ้ย
แล้วเราจะกิน
ถ้าเราแกะข้างในอ่ะมันจะเป็นลูกอม
อุ๊ยลูกเคยเห็นเหรอปาว่าไม่ใช่แหละ
หรอ
ลูกเคยนี่นี่มันมีป้ายให้แกะเนี่ยถ้าเรากินถุงพลาสติกเข้าไป
เราจะกินถุงพลาสติกเข้าไป
ใช่
ลูกอมเราไม่กินเหรอ
ลูกอมเรากินมันจะเป็นเม็ดเล็กๆอยู่ข้างใน
เหรอแล้วถุงพลาสติกเราก็ต้องกินเข้าไป
ก็แกะออก
อ๋อโอ้ยปาก็นึกว่าจะกินถุงพลาสติกเข้าไปด้วย
แต่แม่ว่านะป๊า
ว่าไงแม่
ลูกอมอันเนี้ยต้องวิเศษแน่ทำไม
วิเศษยังไงอ่ะแม่
อ้าว
โอเค
ทำไมวิเศษได้ไงล่ะป๊า
โอ้มันอันใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ก็เพราะว่าเจ้าผีเสื้อ บินมามาอยู่อยู่ตรงต้นนี้ไงป๊า
เออแล้วลูกอมเข้ามาได้ยังไงอ่ะแม
เขานำทางเรามานะเนี่ยแสดงว่าลูกอมลูกเนี้ยต้องวิเศษแน่นอน
่ แล้วลูกอมเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
แต่ที่แน่เรามาลองก่อนไหมแม่เราป๊าว่าตอนนี้อ่ะข้างในลูกอมอ่ะจะเยอะไหม มีเยอะหรือเปล่าลูกอมอ่ะ
พี่หมีเยอะหรือเปล่า
อ่ะพี่
แม่เราไปนั่งแกะต้นอยู่ตรงนู้นดีกว่า
โอเคไป
ไปไปกัน แต่ป๊าก็ยังสงสัยอยู่อ่ะแม่ว่าลูกอมเนี่ยเข้ามาได้ยังไง
แม่ก็สงสัยเหมือนกันกับป๊านั่นแหละป๊าไม่ใช่มีแต่ป๊านะที่สงสัย
แม่ตรงนี้มันเป็นหออะไรตรงนี้ตรงนี้
ใช่
มันเป็นหอโรงเรียนมั้ง
แต่แต่ที่แน่ๆลูกอมก็ลูกอมลูกนี้อ่ะต้องวิเศษ
มันเป็นบาร์บี้
ก็เพราะว่าไม่ใช่ ก็เพราะว่ามีอะไรนะผีเสื้อไง
เสื้อบินมาเต็มเลยอ่ะ
บินมาบินมานำทางเราไปหาลูกอมก้อนนี้อ่ะป๊า
เออป๊าก็งงมากเลยว่าลูกอมก็โผล่มาได้ยังไง
เออใช่ปะ
ไปไปเดี๋ยวเราลองไปแกะกันดูดีกว่า
ใช่
ใช่หิวแล้ว
ไป แกะกันดีกว่าพี่พูด
เออ เรามาแกะกันดีกว่าป้า
ได้เลยเอาเรามาแกะกันดีกว่าพี่หมิง
มาเร็วๆพี่หมีแม่อยากรู้แล้วว่ามันแม่แกะให้ดีกว่าแม่หมีแกะไม่ได้หรอกแม่แกะให้โอ้
ถ้างั้นแม่ลอง
แม่แม่แกะช่วยเพราะแม่หมีแกะเองไม่ได้แล้วเพราะมันอันใหญ่มากจริงเลย
แม่ถ้างั้นแม่ต้องลองชิมก่อนนะ โอเคไหม
แต่ที่แน่แม่ก็คงจะแกะไม่ได้ต้องให้ป๊ามาแกะไหมเนี่ย มาป๊าป๊าเป็นคนมาแกะมา โอ้ยป๊าทำไมมันแกะยากแกะเย็นขนาดเนี้ย ลูกอมสงสัยไม่อยากให้เรากินมั้งนี่ป๊าใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่
อาดาอาดา
โบราณ
ออกเสียงอาอาดา
แกะไม่ได้แกะยากมาก
แกะยากไหมป๊าแล้วตอนไหนแม่จะได้กินเนี่ยป๊า
ต้องใช้วิชา ใช้วิชามาแล้ว
โอ้โห
จับโนคัตเตอร์เลย
อืม
ไปไหนจ้าอ๋อ
ออกแล้วออกแล้ว
หนูเล็กเตอร์
นี่ในที่ในที่สุดเราจะได้กินแล้วเหรอพี่หมี
แม่ต้องลองชิมก่อนนะ
โอเคได้เลย มันจะพิเศษยังไงเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยทำไมเจ้าผีเสื้อเนี่ยถึงพาถึงนำทางเราให้ไปหาลูกอมลูกนี้จนเจอลูกพี่หมิงว่าไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมาชิมกัน
ชิมให้มากกว่า
โอ้ชิมให้มากกว่าเหรอเดี๋ยว
มาลูกแกะให้
โอ้ยแกะไม่ได้
แกะได้
อย่าไม่เอาไม่เอา
เอามัน มันดิ้นไม่อยู่ เอาตัวเหนียวๆออกก่อนสีขาวๆอ่ะ เดินเดินเดิ
อุ้ย
น
โอ้
ว้าว
เดี๋ยวนะมันมีการ์ด Care Bear
เอ้า ในนี้มีการ์ดด้วยป้า
การ์ด Care Bear
โอ้ยหกหมดเลย เอาวางใส่ตรงนี้เลย
อุ้ย มันมีการ์ด
เฮ้ย
Care Bear ด้วยแม่
ใช่มันมีการ์ดด้วย
อุ้ยเต็มเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ้ย
เราแกะการ์ด Care Bear ก่อน
นี่ มีการ์ดด้วย
อุ้ย ยอดไปเลยอ่ะ
เอ้ามันการ์ด Care Bear ติดตู้เย็น
อ๋ออันนี้สำหรับติดตู้เย็น
ใช่ อุ้ยน้อง น้องมาจากไหนอ่ะ ป้าว่าลูกอมนี้เขาให้นี่เราต้องทำความดีด้วยนะ
ใช่เราต้องไปแจกเด็กๆด้วยนะ
ป้าว่าเนี่ย ใช่
สงสัยเขาต้องให้เราไปทำความดีแน่นอนแต่ตอนนี้พี่หมิงแม่ว่าเราอ่ะ
อย่ากัดนะ
ต้องมาลองชิมดูก่อนดีกว่าป้า
ไม่ใช่
เฮ้ยเราต้องเก็บไปกินที่โรงเรียน
เอาป้าเร็วๆลองเลย อันนี้เนี่ยทำความดีด้วยพี่หมิงเอาไปให้น้องด้วย
เย้
เร็วหนึ่งอัน
เอาเอาสีไหนให้น้อง
ทำความดี
ไปเอาไปให้น้อง
อ่า น้องไหน
อันนี้มันแกะไม่ได้อ่ะ
เอา ไหนเราลองมากินกันสิ
อ่าพี่หมิงลองชิมดูซิ
ไปกินก่อนเลยไปกินก่อน
ป้ากินก่อนเหรอ
ของป้าได้สีเขียว เป็นรสอะไรอ่ะป้าต้องเป็นแอปเปิลเขียวแน่นอนเลยอ่ะป้า
น่าจะแอปเปิลเขียวนะแม่โอ้ยแต่เขาแกะยากนะเขาจะมาทำแบบ แกะยากมาก
อ้าวก็ลูกอมวิเศษไงป้า
โอ้ยมันก็วิเศษเกิน
อ้าวมันก็จะธรรมดาไม่ได้สิ
ลองชิมก่อนเลยป้า
อุ๊ยได้แล้วแม่ ป้าจะลองเลยนะ
เฮ้ แอปเปิลเขียวไหมป้า
อืม แอปเปิลเขียว
ป้าทำไมป้าตลกตลอดเลยอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมป้าหัวเราะตลอดเลยอ่ะป้าป้า
ป้าอยู่ไม่ได้แล้วพี่หมีก็อ้าวลูกอะไรก็ไม่รู้
พี่หมิงป้าเป็นอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าเด็กกินอ่ะมันจะไม่เป็นเหมือนผู้ใหญ่
หรอพี่หมิงพี่หมิงคิดว่าป้าเป็นอะไรเนี่ยหรือว่าลูกอมอันเนี้ยจะเป็นลูกอมอารมณ์ดีอ่ะพี่หมิงคิดเหมือนแม่หรือเปล่า
ลองชิมดูดิ ใช่
ใช่ไหม
อืม
แม่ก็จะชิมเหมือนกันป๊าถ้าป๊าอารมณ์ดีขนาดนี้แม่ก็อยากอารมณ์ดีเหมือนป๊าด้วยอ่ะ แม่ได้สีชมพูหมิงอันเนี้ยต้องเป็นรสสตรอเบอรี่แน่นอนเลยอ่ะแม่ให้พี่หมิง
เนื้อเอานม
อ่ะลูกเอาอันนี้แม่กินเนี่ย
แม่แม่หัวเราะ
อะไรของแม่เนี่ยพี่หมิงขนาดแม่แกะลูกอมเฉยๆแม่ยังหัวเราะเลยไม่หยุดเลยอ่ะพี่หมิง
แม่ลองกรีดดูสิ
โอ้ อันนี้ต้องเป็นบัวฮาวายแน่นอน
อารมณ์ใจดี
แต่ว่าม้าแม่เอาลูกอม
ว่าไงแม่
แม่เอาลูกอมออกมาแม่แม่หยุดหัวเราะเฉยเลยแต่ถ้าแม่อมเข้าไป
เหรอ ไหนเอาออกสิแม่
แล้วก็เอาออก
ไม่เห็นหัวเราะเลยป๊า
ไม่มีอะไรเลย ไหนแม่ลองเข้าไปใหม่สิ พี่หมิงลองเอาออกสิ อ๋อ ก็ปกติ พี่หมิงลองอมสิ อม
อม
อม อุ๊ยแม่ ป๋าว่าใช่แล้วแหละ
ลูกอมอารมณ์ดี
อุ๊ย มันเป็นของนางฟ้าแน่เลยเอามาให้เนี่ย
ใช่ป๊า อีแต่เราต้องขอบคุณผีเสื้อนะป๊าที่พาเราอ่ะไปเจอกับเจ้าลูกอมยักษ์ก้อนลูกอมก้อนนี้
โอเคแม่
อุ้ยต้องขอบคุณเจ้าผีเสื้อมากๆเลยเราได้ลูกอมอารมณ์ดีแต่เราก็ได้ทำความดีด้วยนะป๊าโดยที่เราเอาลูกอมเนี้ยให้กับเด็กๆไง
แบบเดียว
อืมโอเคเลย
ใช่
เอ้าพี่หมิงกัดแล้วเหรอ อุ๊ย
อืม
งั้น
คลิปนี้อ่ะ
ต่อไปอะเราต้องทำความดีเยอะๆนะเผื่อ
ใช่ เห็นไหมน้องก็อารมณ์ดีเลยป๊า
เผื่อ
ดูสิ น้องอารมณ์ดีมากเลย
เผื่อมานัดหน้าเราจะเจออะไรเซอร์ไพรส์อีกก็ได้ถ้าเรา
ใช่
ทำความดีแบบนี้บ่อยๆโอเคไหมพี่หมิง
เห็น
โอเคครับอ้าว
แต่คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะเด็กๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
อย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์นะคะอย่าลืมกระโดดวิ่งด้วยนะคะวิ่งวิ่ง
<laughs>
บ้าบ้า